ตามมาแล้วนะคะซูย่า พี่ซูค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่ายอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอค่ะตามสาวๆ blackpink นะคะคนอื่นๆมาติดๆเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอค่ะก็สูงถึงนะคะ23 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็เลยอยากจะมาทำคลิปฉลองนะคะร่วมแสดงความยินดีให้กับเธอค่ะจีซู blackpink นะคะก็อัปเดตล่าสุดนะเมื่อวันที่ 27 เมษายนนะคะก็มียอดผู้ติดตามค่ะ 22 ล้าน follower นะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะยอดผู้ติดตามของเธอค่ะ ก็เพิ่มมาอีก 1 ล้านนะคะ เป็น 23 ล้านแล้วนะคะ ส่วนสาวๆ คนอื่นๆ ค่ะ ก็ตามลำดับเลยนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ ตอนนี้น้องลิซ่านะคะ ก็ 33 ล้าน8แสนกว่าแล้วนะ อีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะได้ฉลองนะคะ ตามมาด้วยเจนนี่นะคะ 27 ล้าน6แสนกว่าค่ะ แล้วก็โรเซ่นะคะ 24 ล้าน4แสนกว่านะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดค่ะของพี่ซูนะ ก็แตะที่ 23 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะทั้ง 4 สาวค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ top 4 นะคะของบรรดา K-pop Idol เกาหลีค่ะ คือมียอดผู้ติดตามใน Instagram นะคะมากที่สุดค่ะในบรรดา K-pop เกาหลีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยตอนนี้ตามไม่ทันแล้วนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกันได้นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะยอดเพิ่มขึ้นอีก 1 ล้าน แอดก็มาอัปเดตรายงานให้ทราบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ขณะที่พี่ซูค่ะไปถ่ายแบบให้กับ Dior นะคะ แล้วก็มีทางทีมงานค่ะมาโพสต์ภาพนะ แอดก็เลยเอามาให้ดูด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ออกแนวหวานๆนะ แล้วก็มีโมเมนต์ที่พี่ซูนะคะนั่งเก็บดอกไม้ด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะ เลยเอามาฝากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาอวยพรฉลองให้กับพี่ซูกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า